ก็ หกเมตรนะผมเชื่อแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันมีแค่นี้นะครับ ไม่ฮะอุ้ย มันมีถึงนี่ด้วยนะครับ นี่ถึงนี่ก็ประมาณสองเมตรแล้ว โอ้โหโคตรยาว
กล่องมันก็ นั่นครับตามสภาพครับ
ผู้ชมครับ ผมเพิ่งไปแง่แง่แงงแงดูนะครับ มันไม่ต้องใช้ไขควงนะครับผมเมื่อกี้ก็เพิ่งอัดกล้องไปนะครับ มันเปิดอย่างนี้เลยนะเหมือนฝาขวดเลยหมุนไปทางซ้ายมือนะครับ เรียกว่าย้อนเข็มนาฬิกาเลยทีเดียว
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเนี่ยผม Jossy ผมได้ไปสั่งของมาจาก Lazada นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่วันนี้หรอกสั่งมาหลายวันแล้วล่ะ <laughs> แต่ของเพิ่งมาถึงนะครับ เนี่ยผมจะ อืม unbox พร้อมกันเลยดีกว่า ไป หลายๆคนนะเห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราไปดูข้างในว่ามันจริงไหม <laughs> ขอไปหากรรไกรแป๊บหนึ่งนะครับผม
Few moments later.
อ่ะ มาแล้วกรรไกรนะผมนี่กรรไกรมาพร้อมกับน้องเขาที่รออยู่แล้วนะครับผม กล่องมันก็ นั่นครับตามสภาพครับ <laughs> ก็เอามาแกะกันเลยดีกว่า ป้าบแบบนี้นะผม มันคือผมบอกเลยแล้วกัน มันคือไมค์นะผมเป็นไมค์แยกนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ทำไมถึงซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมๆกับการแกะนี้เลยนะครับผมก็ อ่าหลายๆคนนะครับคงเคยประสบปัญหาแบบว่าเวลาอัดคลิปใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปส่งอาจารย์ หรือว่าการ อ่าทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะเป็นการ ทำคลิปกับเพื่อนๆ หรือว่าคุณครูหรือว่าใครก็ตามนะผมที่ มีปัญหากับการอัดวิดีโอแล้วคุณภาพเสียงมันไม่ค่อยดีนะครับ เสียงมันไม่ค่อยดัง มันไม่ค่อยตามตรงใจเราเท่าไหร่นะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับ แต่ก็ไม่เคย เอ่อคิดว่า เอ๊ะ ต้องซื้อไมค์แยกเหรอ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นน่ะ นี่ อุ้ย อืม แพ็กเกจดีอยู่นะเนี่ย แต่ว่าอาจจะมีกล่องรอยนิดนึงนะครับผมก็ อืม ไม่เป็นไรครับผม ก็มา มา present ตัวนี้เลยดีกว่า นี่ครับผมไมค์ Boya นะครับ มันชื่อรุ่นว่า บี วาย เอ็ม วัน นะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จาก Lazada นั่นเองนะครับผม Lazada ก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์มานะ ผมไปซื้อเองนะ เพราะว่า อยากมาซื้อรีวิวให้เพื่อนดูว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง เอามาใช้แล้วมันจะดีกับคลิปวิดีโอที่เราทำส่งอาจารย์ หรือว่าคลิปวิดีโออะไรต่างๆ ว่าเสียงมันจะดีขึ้นกว่าเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ นี่คือเสียงสดๆอัดจากโทรศัพท์นะเนี่ย ส่วนนี้คือไมค์ที่ผมจะซื้อเอามาใช้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูต่อไป แล้วก็ทำคลิปส่งอะไรต่างๆนานานะผม ก็เรามาแกะกล่องกันเลย ก็ย้ำเตือนเหมือนเดิมนะผมราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมจาก Lazada ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยยูทูบเบอร์ใช้กันเยอะมาก ที่เห็นว่าคลิปเขาเสียงดีๆกันนั่นเองนะผมก็ โอ้โห วันนี้เราได้มา unbox กันแล้วนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมย้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นไม่ได้ขายของนะผมผมมารีวิวเพื่อนๆดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าชอบก็ซื้อตามกันได้นะผมผมมาเป็นใบเบิกทางไม่ เป็นตัวเปิดแล้วกันอ่านี่ครับผมอย่างแรกเราก็เจอนี่คู่มือนะผม Boya บี วาย เอ็ม วัน นะครับก็ นี่นะครับเขาจะบอกวิธีว่าเอ๊นี่เป็นไมค์ อันนี้คือ รูเสียบนะผมอันนี้คือที่ใส่ถ่านอ่าตัวนี้มันเป็นใช้ระบบถ่านนะผมยังไม่ใช่ระบบชาร์จนะผม ก็ สิ่งหนึ่งนะที่จะไปหาข้อมูลมานะผมสายไมค์ตัวนี้ยาวหกเมตรเลยทีเดียวใช่ครับผมฟังไม่ผิดครับหกเมตรหกเมตรหกเมตรนี่ก็คือ โอ้โหน่าจะยาวขึ้นสะพานลอยเลยทีเดียวนะผม <laughs> สะพานลอยนี่อยู่ในถุงแบบนี้นะผมก็ดูสวยงามนะเป็นสีดำทะมึนแบบนี้โอ้ผมเจอสายแล้วสายมัน ตันตะแตนตันตะแตนถูกมัดมาอย่างดีอ่า เฮ้ยคุณภาพก็โอเคอยู่นะเนี่ยนี่มาพร้อมกับนี่นะครับหัวไมค์แล้วก็มาพร้อมกับถ่านอ่าแปลว่าใช้งานได้เลยนะครับส่วนท้ายคลิปนะครับเราก็จะทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรทดสอบเสียงให้เพื่อนดูด้วยนะผมว่าเสียงเฮ้ยมันต่างกับตอนที่ผมพูดอย่างเงี้ยยังไงอ่าจริงๆนะผมเผื่อ อืมกลิ่นถุงมันหอมซะเหลือเกินนะถุงอะไรนี่มันคือถุงมันคือถุงนะผมอย่าคิดมากอย่าคิดไปไกลนะผมนี่สวยงามนะผมถุง <laughs> ไม่ใช่ถุงไม่ผมลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยนี่นะผมสายยาวหกเมตรนะผมแล้วก็นี่นะพัดอย่างดี เป็นไมค์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่ผมว่าคุ้มนะเพราะว่าผมไปศึกษามาหลายอย่างนะเพราะว่าไมค์มันอะถ้าเอาตัวดีๆแล้วก็แบบถ้าเสียบกล้องแบบเป็นไมค์คุณเคยเห็นกล้องที่มันมีไมค์ตรงหัวไหมครับอันนั้นมันน่าจะราคาสูงไปหน่อยนะผมก็เลยเอ้ย ลองเริ่มต้นจากไมค์ตัวนี้ดูนะผมก็ราคาก็ จับต้องได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะผมผมไปศึกษามาเขาบอกอย่างนั้นนะอ่ะเดี๋ยวใช้จริงยังไงไปดูกันอันนี้นะผมน่าจะเป็นที่เสียบสำหรับหัวไมค์นะครับหัวไมค์นี่นี่หัวไมค์นี่นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกันหัวไมค์อย่างนี้นะครับ ขอแกะถุงก่อนรึบ อ่านี่เป็นฟองฟองน้ำนุ่มเอ้ย มันเบามากนะผมระวังกันด้วยนะระวังหายอ่าระวังหายถ้าหายมานี่ยุ่งเลยนะผม อันนี้ ส่วนนี้จะเป็นของที่ติดเสื้อนะผม ส่วนจะใช้งานยังไงเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันอีกทีในรีวิวเต็มนะครับอันนี้เป็นคลิปพรีวิวเฉยๆอ่า อันนี้ อันนี้คืออะไรวะผมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวขออ่านจากคู่มือแป๊บหนึ่งครับผมนี่จะเป็นการรีวิวของถ่านนะครับถ่านจะเป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะผมก็แกะเสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยนะผม ก็ มีปุ่มอะไรบ้างวะอ่านี่เป็นปุ่มนะครับถ้าเป็นปุ่มนี่ ใช้สำหรับกล้องนะครับส่วนถ้าจะใช้สำหรับมือถือนะให้กดออฟลงมานะผมนี่กดอันนี้ดังแปะอ่าแบบนี้นะผมประมาณนี้มา ว้าว ก่อนอื่นนะครับต้องแกะอันนี้มาดูกันก่อนเลยนะครับ แกะในส่วนของไมค์นะครับผมนี่มันยาวได้ประมาณไหนวะ โอ้โห โอ้โหมันยาวมาก มันยาวจริงๆผมต้องยืนแล้วแหละเดี๋ยว อ่ะนี่นะผมประมาณนี้ โอ้โหมันยาวเหลือเกินก็ หกเมตรอะผมเชื่อแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันมีแค่นี้นะไม่ฮะอุ้ยมันมีถึงนี่ด้วยนะนี่ถึงนี่ก็ประมาณสองเมตรแล้วโอ้โหโคตรยาว ยาวมากนะครับผม เยี่ยมไปเลยโอเคต่อไปเรามาดูว่าไอ้ฟองน้ำเนี่ยมันติดอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่ครับเราก็ยัดมันไปอย่างนี้เลยนะ ยัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่านี่นะผมได้แล้ว อ่าต่อไปก็เรามาดูวิธีการ เสียบเข้าเลยนะครับผมเอ๊จากที่ผมคิดนะน่าจะเป็นอย่างนี้ อืมมันหนามากเดี๋ยวผมขอไปแกะสักครู่นะ
Few moments later.
เนี่ยผมติดอย่างนี้เลยนะครับก็คือเอาเอาเนี่ยไอตัวกลมๆตรงนี้ดันเข้าไปในไมค์เลยนะผมส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ติดเสื้อนะครับเดี๋ยวผมลองติดดู นี่นะครับง้างอย่างนี้อ่าอ้าปากได้แล้วง้างแล้วก็ติดอย่างนี้ อ่าแล้วก็เอาหัวไมค์มาติดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมว่าผมข้ามขั้นตอนไปเอาไมค์ก่อนเรามาเสียบไมค์กันก่อน นี่นะครับอย่างนี้อ่าอย่างนี้ แวบเสียบให้แน่นเลยนะครับผม มีคนแนะนำให้ติดกาวนะครับติดกาวไมค์แบบนี้นะเพราะว่าเข้าเข้าออกออกอย่างนี้มันจะหลุดง่ายนะครับผมมา อ่า นี่ เรามาอันบ็อกไปพร้อมกันนี่ได้แล้วผมไมค์อย่างนี้เลยนะครับผม โอ้โห อย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาท่าทางในการจัดก่อนนะครับเพราะว่าอย่างนี้มันก็น่าจะเอ้ยแต่ก็โอเคนะอยู่ตรงนี้เสียงพูดตรงนี้ไมค์ก็จะอยู่นี้นะผมอืมแหลมเลยแล้วก็ ตรงนี้นะผมขอเช็คถ่านก่อนว่ามันยังอยู่ไหมนะครับมีถ่านหรือเปล่าเนี่ยเออ อันนี้ผมว่าต้องไปหาไขควงแล้วมึงสักครู่นะครับเดี๋ยวไปหาไขควงก่อนผมเพิ่งไปแงะแงะแงงแงงดูนะครับมันไม่ต้องใช้ไขควงนะผมเมื่อกี้ก็เพิ่งอัดกล้องไปนะครับมันเปิดอย่างนี้เลยนะเหมือนฝาขวดเลยหมุนไปทางซ้ายมือนะครับ เรียกว่าย้อนเข็มนาฬิกาเลยทีเดียวนี่จะเป็นแบบนี้นะผม อ๋อแล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้อ่าโอ้โหอย่างนี้เลยนะผม แล้วก็ เดี๋ยวผมลองแกะถ่านดู แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูอย่างนี้เลยแล้วกันนะตัดก่อนคือเอออย่างนี้อืมนั่นแหละ แกะก็เหมือนแกะเม็ดยาเลยดีกว่า อ่า ถ่านแบบนี้นะผมสามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปไม่ใช่ครับผมก็ซื้อได้ตามร้านถ่านทั่วไปนะผม หรือตามร้านสะดวกซื้อนะนี่ถ่านมันเป็นแบบนี้นะผมให้มาหนึ่งก้อนนะครับ ก็สามารถใช้แล้วก็รีวิวได้เลยเอ้ยใช้แล้วก็ถ่าย ใส่ใช้ใหม่ได้เลยนะครับเออ <laughs> ส่วนด้านใส่ผมลองใส่ด้านนี้ดูแล้วกันอันไหนเป็นบวกอันลบกว่า ด้านบวกอยู่ข้างบนด้านลบอยู่ข้างล่างนะผมก็จัดไปครับผมด้านบวกก็ใส่อย่างนี้ อืมเรียบร้อยผมทั้งกริปเลยนะครับผมแล้วก็ปิดกลับไป หมุนก็หมุนขวานะครับเหมือนหมุนขวดทั่วไปนะครับ อย่างนี้อย่างนี้แวบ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  แวบมันหลายกลวงซะเหลือเกินแล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะผมนี่อย่างนี้ ส่วนไม้อ่าเราลองใช้กันเลยดีกว่าเพื่อนๆได้รับชมกันแบบสดๆเลยนะครับผม หนีบก่อนแป๊บหนึ่งนี่เป็นไงแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็โอ้แค่สายแค่นี้มันก็น่าจะยาวเกินพอแหละเพราะฉะนั้นผมว่า ผมขอไปจัดท่าทางแล้วก็เราจะมาลองเสียบใช้กันเลยดูนะผมขอขอไปม้วนสายเอ้ยขอไปเก็บสายก่อนสักครู่นะโอเค ตอนนี้ผมได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับไม่ใช่ขนาดสิเขาเรียกว่าขนาดความยาวที่ต้องการแล้วนะผมมา ต่อกันเลยเดี๋ยวขอมัดก่อนนะครับ มัดมัดมัดแล้วก็ อืมโอ้ไอ้เชยเกือบขาดไปแล้ว โอเค ต่อกันเลย นะผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอ่า แล้วก็ติดกับเสื้อ แบบนี้อืมไมค์ก็จะอยู่ตรงคอพอดีนะผมเหมือนที่เราเห็นกันตาม อ่าทีวีหรือว่าตาม YouTube นะครับผมต่อไปเราจะมาเสียบกันเลยนะครับผมซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันมันไม่มีรูไอหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับผมผมก็เลยต้องไปซื้อสายที่เสียบเข้ากับ ไอ ตัวนี้มานะครับนี่ตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับโอเคเราก็ทำการดึงออกกันเลยนะครับผมมีประกันหนึ่งปีด้วยนะครับผมนี่ผมไปซื้อที่ เจ ไนน์ เนาะ โอเคต่อไปนะครับเราทำการเสียบตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บอืมแล้วก็เสียบ พร้อมกันได้ยัง ต่อไปนี้คือเสียงของ Boya บี วาย เอ็ม วัน บายบายเสียงสดไปกันเลยดีกว่าไป